แปรงฟัน โดด จูบห่วง สวัสดีพี่น้อง ChampsChanneLs ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆแมสนาลโดด้วยนะฮะ ตกรอบบอลชิงแชมป์ยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ แต่ลิเวอร์พูลฮะเข้ารอบเว้ยเฮ้ย นี่แหละครับกีฬาฮะ ก็วันนี้ผมเดานะครับ โรนัลโดจะไม่ได้อยู่กับยูเวนตุสต่อในฤดูกาลหน้า และเมสซี่จะอยู่กับบาร์เซโลนาเดี๋ยวดูว่าแม่นจริงหรือเปล่า แต่วันนี้เปลี่ยนแนวนิดนึงครับ อีกหนึ่งกีฬาที่แชมป์พิรพลชอบมาก เป็นกีฬาที่สร้างสรรค์ที่สุดบาสหรือที่อเมริกันเรียกว่าบาสเกตบอล สัปดาห์นี้คือ All Star นะครับ รวมดาวครับ ซึ่งเจ๋งมาก เอากีฬามาทำเป็นเกมจัดไป 3 แนว เริ่มจากแข่งวัดทักษะ Skills Challenge จาก 6 คนนะครับ แพ้ออกฮะ แล้ว 2 คนสุดท้ายมาชิงกัน 2 คนนี่ต่างชาติทั้งคู่นะครับ สีน้ำเงินจากมอนเตเนโกร นิโคลา วูเซวิช ของทีมออร์แลนโด และ Yellow สีเหลืองครับโดเมนทัส ซาโบนิสจากลิทัวเนียฮะ คนนี้อยู่ทีมอินเดียนะเกมง่ายๆครับ ใครเสร็จก่อนชนะครับ ยกซ้าย ยกขวา ส่องเข้ารู เวงแป้น layup และใครยิง 3 แต้มลงก่อนชนะเลยครับ ยิงกักได้หมดครับ ชิงจังหวะครับ ชิงจังหวะ และซาโบชุดเหลืองจัดไปชนะเป็นครั้งแรกนะครับให้ดูครับ ให้ดูภาพช้า โอ้โห นี่มันตัดสินยากเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ชุดเหลืองส่องลงไปนะครับ 19 ครั้งที่แข่งกันมาเนี่ยมีต่างชาติชนะไปถึง 5 ครั้งครับ ก็แปลว่าตอนนี้บาสเกตบอลไม่ได้ dominate หรือว่าคุมโดยชาวอเมริกันอย่างเดียวแล้วนะครับ ซึ่ง 3 คนที่ชนะมากที่สุดนะครับในการแข่งขัน Skill Challenge ก็คือ Dwyane Wade Steve Nash และ Damian Lillard นะครับจัดไปคนละ 3 สมัย ต่อมาครับแข่งส่อง3 3 point 6 คน คนที่ยิงได้คะแนนมากที่สุด 3 คนนะครับก็จะเข้าไปในรอบชิงครับ กดง่ายๆครับ ลูกสีส้มเนี่ย1แต้มนะครับ ลูก 3 สี ขาวแดงน้ำเงินเนี่ย2แต้ม แล้วก็สมัยนี้ครับมีลูกเขียวนะครับอยู่ไกลที่สุด 3 แต้มนะครับ คะแนนเต็มก็คือ 40 ครับ มีเวลายิงทั้งหมด 70 วินาทีในรอบแรก คะแนนสูงสุดเป็นของสเตฟาน เคอรีจาก Golden State ครับได้ถึง 31 แต้มนะครับทำให้เขาได้เข้ามาในรอบชิงและในรอบชิงครับ คะแนนสูงสุดนะฮะก่อนที่เคอรีจะยิงก็คือไมค์คอนลีย์ ไมค์คอลลี่นี่จัดไป 27 แต้มครับ ดังนั้นถ้าพี่แกงกะหรี่อยากจะชนะเนี่ยต้องยิงให้ได้ 28 นะครับ จะเป็นพีรพลสมัยที่ 2 ทันทีครับ เริ่มไม่ดีเลยครับ แถวแรกนี่ โอ้ยังดีได้ลูก3สีช่วยชีวิตได้ 2 แต้มนะครับ แต่คนพันนี้อย่าให้จุดติดครับ 2 3 4 5โอ้โหแต่มาพลาดลูกสำคัญครับ แต่มีลูกที่สำคัญกว่าคือลูกเขียว 3 แต้มสวบครับโอ้โห ซึ่งการมีลูกเขียวนี่ช่วยชีวิตนะฮะ จะพลาดแค่ไหนถ้าจัดกรีนลงไปยังไงก็ยังอยู่ในเกมครับ มาแถวรองสุดท้ายครับ 2 แต้มทุกลูกนะฮะ อย่าลืมครับเคอรี่ต้องได้มากกว่า 27 ครับ เริ่มมีการจับหน้าคนที่นำอยู่แล้วนะครับ ทางซ้าย 19 แล้วครับ 21 23 มาแถวสุดท้ายครับ ขอ 5 แต้มนะครับ ขอ 5 แต้ม 25 แล้ว 26 ลูกสุดท้าย 2 คะแนน ไม่ลงแพ้ ลงชนะ ว่าไง เคอรี่จัดไปครับ คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ฮะ แล้วสำหรับคนที่ชอบอะไรโหดสลัดสลัดนะฮะ เบนยัดห่วง Slam Dunk Contest ก็มีลง 3 คนครับ แต่ละคนนี่จะได้โอกาส 2 ครั้ง 2 ท่านะฮะ คะแนนเต็มครั้งละ 50 แต้ม ก็ 2 คนที่ได้สกอร์สูงสุดจาก 100 ก็จะเข้าไปจัดกันในรอบชิงเหมือนเลือกตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเลือกตั้งยังไงนะฮะ คนแรกครับแคสเซียส สแตนลีย์ครับ 196 เซน จับขวาลอดด่านซ้ายกังหัน โอ้โห นี่ได้ 44 เต็ม 50 ครับ แล้วก็ช็อตที่ 2 ได้ไปแค่ 37 แต้ม รวมกันได้ 81 เต็ม 100 นะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากเข้าชิงต้องได้มากกว่า 81 ครับ คนต่อมานี่สูงกว่าเขา 10 เซนนะครับ 206 เซนจากนิวยอร์ก โอบีทาเพน เด้งลอดขาหันหลังอลังครับ 48 เต็ม 50 ครับ แถมครั้งที่ 2 นี่ โอ้โห โดดข้ามอีก 2 คนได้อีก 46 รวมเป็น 94 ครับ เข้าไปรอรอบชิงแล้วนะฮะ ฉะนั้นเหลืออยู่ที่คนสุดท้าย แอนโทนี ซิมมอนส์ คนนี้ตัวเล็กสุดครับ 191 เซนนะครับ เหาะแรกขึ้นไปได้ 46 แต้มครับ dunk ที่ 2 เขาขอแค่ 36 นะครับ ก็จะเข้าไปรอบชิง เปลี่ยนเสื้อมาใส่เบอร์ 1 ครับ ทีแม็กฮะ เพื่อนซีเหยาหมิง ต้องทำให้คนไอ้ยาให้ได้ โอ้โห 49 ครับ รวมกันได้ 95 แต้ม ซิมมอนส์เข้าไปเจอกับ โอ้โห โอบี้ครับ ที่สูงกว่าเขาถึง 15 เซนเนี่ย โดดข้าม 2 คนมาแล้วนะครับ โอบี้ และในรอบชิงครับ ไม่มีคะแนนครับ มีกรรมการทั้งหมด 5 คนนะฮะ 5 คนนี้จะโหวตครับ ใครได้เสียงส่วนใหญ่ 3 ใน 5 คนนั้นเป็นแชมป์ครับ โอบี้ครับ คนที่สูงที่สุดนะครับ เริ่มก่อน แต่ไม่มีเลี้ยง ไม่มีเลี้ยง โอ้โห แหม่ คือส่วนตัวผมนะผมว่าไอ้ช็อตที่โดดข้าม2คนมันฮือฮากว่าจริงๆเนี่ย strategy หรือแผนเนี่ยน่าจะเอาไอ้ช็อตเนี้ยไปอยู่ในรอบแรกแล้วเอาโดด2คนนะมาอยู่รอบชิงนะฮะ อ่ะ ความกดดันอยู่ที่ซิมมอนส์ครับเข้าห้องน้ำใช้ไหมขัดฟันแปรงฟันขูดลิ้นเพราะนี่คือท่าจูบห่วงหลายคนบอกแล้วว่าดูภาพช้าดูความโรแมนติกครับโอ้โหจูบห่วงผมตัดไปแต้มเดียวครับคุณจะจูบใครเนี่ยคุณต้องอย่าหลับตาคุณแหนถ้าเกิดคุณสามารถลืมตาได้เนี่ยอันนี้เหมือนกับกลัวจูบแบบกลัวๆนะฮะอย่างไรก็ตามครับความโรแมนติกจูบห่วงนี้ทำให้ซิมมอนส์จากพอร์ตแลนด์ได้3ใน5นะครับจากเสียงโหวตชนะไปครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือช็อตเด็ดของเกมครับส่วนช็อตเด็ดแหมนของเกมรวมดาวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเร็วๆนี้ ChampsChanneLs จัดไปแล้วคืนนี้เจอกันช่อง36ครับ อยากเป็นตำนานซุปตาร์คแบ ห้ามใส่รองเท้าคู่ละเกือบหมื่นทรงรถถังฮอทดอกกิมจิจะครองโลก และงานศิลปะที่ทุกคนในโลกเป็นเจ้าของได้ผมเอาคนรถผมมาดีกว่า คืนพฤหัสนี้ 23 นาฬิกาทาง PPTV HD ช่อง 36